เมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วเนี่ยเราได้พบต้นนี้ออกช่อมาพร้อมกันเลยนะครับในหนึ่งหน่อเนี่ยออกมาสองช่อพอเขาออกมาเมื่อห้าปีที่แล้วเขาออกมาขาวล้วนเลยหนึ่งช่อส่วนอีกช่อหนึ่งเนี่ยเป็นเฉดสีสเปรชชมพูเราก็คิดว่าในวงการเนี่ยเราคงจะเจอกล้วยไม้อย่างนี้นะครับครั้งเดียว ครับปัจจุบันนี้นะครับกระแสไม้ด่างหรือว่าเป็นกล้วยด่างนะครับมาแรงมากนะครับพวกเรา ผู้ที่พัฒนาพันธุ์กล้วยไม้นะครับก็เลยมาดูว่ากล้วยไม้ของเราเนี่ยนะครับมีอะไรด่างมั่งนะครับเราก็มาเห็นว่าเรามีดอกด่างนะครับมีใบด่างเพื่อที่จะมาให้เข้ากับกระแสปัจจุบันนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าใครที่อยากจะมีอะไรสะสมพิเศษพิเศษเนี่ยจะมองหานะครับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันพิเศษหายากนะครับไม่ใช่ผลิตขึ้นมาง่ายๆกล้วยไม้ของเราก็เลยมีกล้วยไม้นะครับด่างนะครับซึ่งไม่ไม่สีไม่ซ้ำกันเลยนะครับแต่ละดอกหรือด่างฮาฟนะครับครึ่งครึ่งหรือว่าจะเป็นด่างลายแบบที่ซึมแทรกเข้าไปเป็นอนูเล็กๆนะครับปัจจุบันนี้ก็เลยมีกล้วยไม้นะครับทั้งดอกด่างและใบด่างออกมานะครับเพื่อที่เกษตรกรเนี่ยจริงๆแล้วผสมแล้วก็พยายามพัฒนาสายพันธุ์มาอย่างต่อเนื่องนะครับจริงๆเราไม่ได้ฟลุกนะครับเกี่ยวกับดอกไม้กล้วยไม้ดอกด่างใบด่างนี้เราตั้งใจที่จะทำจากต้นพ่อแม่พันธุ์นะครับที่เรามีอยู่เดิมอยู่แล้วเนี่ยแต่เราจะพยายามทำให้ความด่างนะครับของเขาเนี่ยออกมามีสีเพิ่มมากขึ้นหรือว่ากระจายเฉดนะครับรูปแบบต่างๆออกไปได้มากขึ้นอย่างไรเกษตรกรเองจริงทำกันมาหลายปีมากแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่กับกล้วยไม้ดอกด่างนะครับกล้วยไม้ดอกด่างที่อยู่ตรงหน้าแถวเนี้ยก็จะเป็นเฉดสีชมพูซึ่งแต่ละต้นเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เขาเรียกว่าด่างแบบไม่สมมาตรกล้วยไม้ต่างๆเนี่ยยกตัวอย่างนะครับอ่าอย่างพวกนี้นะครับเขาก็จะเป็นด่างแบบลายพื้นขาวเยอะนิดนึงนะครับลายพื้นขาวเยอะเนี่ยดอกดอกเนี้ยนะครับอ่าเขาก็จะมีเส้นมีขีดออกมานะครับส่วนดอกนี้ดอกนี้พื้นที่ขาวๆตรงนี้ก็จะเยอะกว่านะครับแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็นสีเด่นๆเป็นลายเส้นลายขีดนะครับนี่อ่าต่อไปนะครับต่อไปอันนี้แบบ half นะครับเขาเรียก half ความด่างของอันนี้นะครับจะซีกซ้ายนะครับเป็นสีชมพูซีกขวาขาวทั้งดอกนะครับในช่อหนึ่งนะครับบางดอกนี่ขาวล้วนเลยนะนี่มีเป็นขีดเส้นๆนะครับอันนี้ด่างแบบไม่สมมาตรนะครับด่างดอกด่างแบบเรียกว่าแต่ละต้นเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะอันนี้ก็เป็นจุดขายนะครับของกล้วยไม้ดอกด่างนะนี่ลักษณะนะครับอาจจะเป็นสีเข้มนะครับก็มีพื้นนะครับพื้นเข้มๆเป็นสีชมพูหมดเลยแล้วก็มีปลายขาวๆนะครับก็เป็นดอกที่ด่างออกมานะครับซึ่งมีสีแปลกนะอ่าอย่างอันนี้นะครับอันนี้ นี่ดอกดอกหน้าสองดอกนะครับ ดอกหน้าสองดอกออกมาขาวล้วนนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยข้างในเนี่ยนะครับ แต่ละดอกเนี่ยต้องเรียนครับว่าไม่เหมือนกัน อย่างดอกเนี้ยนะครับ ตรงนี้พื้นที่ขาวเขาจะเยอะ ตรงนี้ดอกต่อไปตรงนี้พื้นที่ขาวเขาจะไม่มีนะครับอ่าแล้วก็มี half นะครับในช่อเดียวกันนะครับ ก็ยังมี half มาด้วยที่เป็นดอกด่าง splash นะครับนี่ ความแปลกความไม่เหมือนนะครับของแต่ละต้นนะครับ ซึ่งนะตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นนะ อ่าพื้นเข้มนะครับ มีแบบพื้นขาวๆนะครับ พื้นเข้มๆ อันนี้เขาเรียกว่าเหมือนกับสอดแทรกแบบลายเนื้อวากิวอะไรพวกนี้นะครับ คือจะมีแบบอ่าเส้นขึ้นนะครับ เป็นสีขาวๆ สีชมพูชมพูนะ พวกนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้นพ่อต้นแม่เขาเลยเนี่ยกว่าเราจะได้นะครับต้นนี้ออกมาพวกลูกผสมพวกนี้ต้นพ่อแม่เขาเนี่ยเคยเป็นต้นกล้วยไม้พิเศษ ซึ่งเรามีความภาคภูมิใจมากนะครับ พิเศษอย่างไรก็คือในหนึ่งหนึ่งหน่อนะครับที่ออกมาเนี่ยเขาสามารถแทงช่อออกมานะครับสองช่อเนี่ยคนละเฉดสีกันนะครับ ช่อหนึ่งสีขาวล้วน อีกช่อหนึ่งนะครับเป็นสีชมพูนะครับ ซึ่งนะครับนี่เราจะมีรูปเผอิญว่าต้นจริงเนี่ยช่อหักไปนะครับ นี่จะมีรูปอยู่เมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วเนี่ยเราได้พบต้นนี้ออกช่อมาพร้อมกันเลยนะครับ ในหนึ่งหน่อเนี่ยออกมาสองช่อ พอเขาออกมาเมื่อ ห้า ปีที่แล้วเขาออกมาขาวล้วนเลยหนึ่งช่อ ส่วนอีกช่อหนึ่งเนี่ยเป็นเฉดสีสเปรชชมพู เราก็คิดว่าในวงการเนี่ยเราคงจะเจอกล้วยไม้อย่างนี้นะครับครั้งเดียวเราก็ยังไม่มั่นใจว่าตอนนั้นเนี่ยสามารถที่จะออกมาใหม่ได้อีกไหมนะครับ แต่หลังจาก ห้า ปีแล้วมาปีนี้เราพบว่าต้นเดิมนะครับ ยังออกมาเหมือนเดิมได้ ซึ่งเราก็พยายามจะแลกเปลี่ยนข้อมูลกับลูกค้าในต่างประเทศนะครับ ไม่ใช่ในประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ ต่างประเทศเนี่ยเราก็พยายามส่ง ก็มีแต่คนรู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นไปได้ยังไง มันออกมาแบบนี้จริงๆเหรอ แต่เราก็ไม่เคยพบว่าลูกค้ามีส่งรูปกลับมาว่าผมก็มีหรือเขาก็มีนะครับ ก็เลยเป็นความรู้สึกแบบ เอ้ย ไอ้ต้นนี้มันต้องพิเศษจริงๆ เพราะฉะนั้นเรายังไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับ แล้วตอนนี้เรารู้สึกมั่นใจว่าเขาสามารถที่จะออกมาได้นะครับ แต่เราไม่ได้หยุดพัฒนาแค่นั้นนะครับ เราก็นำต้นที่เป็นต้นพิเศษน่ะมาพัฒนาจนออกมาเป็นลูกหลานนะครับ ภายในระยะเวลา ห้า ปีเนี่ย เราก็ได้ลูกผสมซึ่งเป็นไม้ดอกด่างเนี่ยออกมานะครับ จริงๆเราไม่ได้ผสมแค่สีชมพูให้เป็นไม้ดอกด่างนะครับ เรามีสีม่วงนะครับ เรามีสีเขียวนะครับ เรามีโทนชมพูนะครับ ซึ่งความด่างของเขาเนี่ยนะครับ นอกจากดอกแล้วบางต้นยังมีใบด่างด้วยนะครับ ขอบใบเขียวๆเนี่ยก็จะมีความด่างเป็นขอบขาวๆนะครับ ครับสำหรับกล้วยไม้ดอกด่างลูกผสมใหม่นะครับถึงแม้ว่าเราจะมีการผลิตนะครับในห้องแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับมีการเอาวิทยาศาสตร์นะครับมาช่วยนะครับก็ไม่ได้สามารถผลิตออกมาได้ง่ายๆนะครับกว่าจะผลิตมาเนี่ยเป็นหมื่นต้นเนี่ยอาจจะได้มาแค่ต้นเดียวหรือสองต้นนะครับแต่นะครับเราผลิตในจำนวนเยอะเพราะว่าเราเนี่ยนะครับต้องโคต้องป้อนตลาดต่างประเทศในประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะทำของออกมาให้ได้คุณภาพและลูกค้าเชื่อถือได้เนี่ยนะครับเราก็จะต้องมีการผลิตนะครับโดยขั้นตอนเพราะฉะนั้นในแลบของเราเนี่ยนะครับผลิตออกมาเนี่ยเราก็กล้าที่จะการันตีคุณภาพนะครับชนิดสินค้ากับทางลูกค้าปัจจุบันเนี่ยเราต้องนำบาร์โค้ดนะครับนำระบบจัดการเข้ามาช่วยแม้กระทั่งจะเป็นผลิตในห้องแลบนะครับเพื่อที่จะให้ความแม่นยำสูงนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับซึ่งถึงแม้นะครับจะผลิตออกมายากแต่นะครับการผลิตของเราเนี่ยก็ยังสามารถที่จะผลิตออกมานะครับให้ป้อนกับตลาดลูกค้าที่มีความต้องการพิเศษนะครับสำหรับกล้วยไม้ดอกด่างได้
ในช่วงเกือบสองปีที่ผ่านมานะครับโควิดกับวงการกล้วยไม้ไทยเนี่ยก็เรียกได้ว่ากระทบอย่างที่สุดเป็นวิกฤตที่ใหญ่มากๆนะฮะยอดการขายกล้วยไม้นะฮะทั้งการขายกล้วยไม้ในประเทศและส่งออกเนี่ย เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกว่ากระทบไปหมดลูกค้าก็ค้าขายไม่ได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะฮะก็เรียกว่าชาวสวนกล้วยไม้นะฮะที่เป็นชาวสวนอย่างเราพ่อค้าคนกลางที่อยู่ในวงการกล้วยไม้ผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้หรือ คนที่ใช้กล้วยไม้ฟาร์มกล้วยไม้ในต่างประเทศเนี่ยก็หยุดชะงักกันหมดนะฮะก็ถือว่าเป็นช่วงที่หนักมากนับตั้งแต่ปี สองห้าสี่ศูนย์ ในช่วงต้มยำกุ้งนะครับก็ต้องเรียกว่าก็ต้องใช้เงินเก่าเงินเก็บเนี่ยมาบริหารจัดการทีมงานนะฮะพนักงานให้อยู่แล้วก็ต้องเป็นห่วงเรื่องทีมงานจะติดโควิดด้วยหรือเปล่านะครับก็เป็นช่วงที่ยากมากที่สุดอีกช่วงหนึ่งครับ หลังจากเปิดประเทศนะครับในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานะฮะตลาดการค้าขายกล้วยไม้ในประเทศเนี่ยก็ดีขึ้นนะฮะเพราะว่าก็อาจจะเป็นด้วยความที่พี่ๆก็ไม่ได้ใช้ประดับสถานที่นะฮะไม่ได้ไปประดับตกแต่งหรือมอบให้กัน ยอดในการใช้กล้วยไม้ออเดอร์เนี่ยก็กลับมาดีขึ้นครับกลับมาประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากจากที่เคยเป็นนะฮะก็พอที่จะเป็นขวัญและกำลังใจนะฮะส่วนของเรื่องการส่งออกเนี่ยก็ยังไม่ค่อยสู้ดีนะครับเพราะว่าติดปัญหาด้วยกล้วยไม้เนี่ยเป็นของสดที่จะส่งไปต่างประเทศทั่วโลกเนี่ย ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องไปทางเครื่องบินนะฮะตอนนี้ค่าการเดินทางค่าระวางเนี่ยยังแพงมากยังแพงกว่าเดิมเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เท่าตัวเพราะฉะนั้นลูกค้าในต่างประเทศนะครับที่เขาอยากจะซื้อดอกกล้วยไม้สวยๆซื้อต้นกล้าพันธุ์กล้วยไม้เนี่ยเขาก็ต้องเลื่อนออกไปเพราะว่าต้นทุนในการนำเข้าต้นทุนในการขนส่งสินค้าเนี่ยแพงขึ้นมา สามร้อย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะการส่งออกนี่ยังยังแย่มากยังเหนื่อยมากนะครับก็เรียกว่าสภาพโดยรวมของพี่น้องชาวสวนกล้วยไม้เนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงที่วิกฤตอยู่ครับ การเปิดตัวกล้วยไม้ดอกด่างนะครับก็เรียกว่ากระแสดีนะฮะ พี่ๆลูกค้านะครับหรือว่าพี่น้องชาวสวนกล้วยไม้เนี่ยก็เรียกว่าเหมือนกับมีชีวิตชีวามีกำลังใจนะฮะเพราะว่าวงการไม้ประดับต้นไม้ดอกไม้วงการ ไม้ฟอกอากาศไม้มงคลต่างๆเนี่ยกระแส ไม้กระแสที่มีราคาแพงๆเนี่ยเขาก็มีกันหมดทุกวงการแล้วนะฮะของแปลกของด่างเนี่ยโอ้โหราคานี้ไปไกลเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านบาทนะฮะแต่ว่าในวงการกล้วยไม้เนี่ยก็ยังไม่มีกระแสใดๆนะฮะเราก็รู้สึกดีใจว่าที่เราได้พัฒนาสายพันธุ์แล้วค้นพบเจอกล้วยไม้ดอกด่างที่ด่างแต่ละดอกเนี่ยในช่อเดียวกันดอกด่างไม่เหมือนกันนะฮะคนละสีสันคนละลวดลายตรงนี้กระแสลูกค้ามาเห็นนะครับเขาก็ดีใจถ่ายรูปกันมีการแชร์มีการโพสต์นะฮะเราก็เห็น feedback ก็เป็นกำลังใจที่ดีกับเราแล้วก็มีความเชื่อมีความหวังว่าอยากจะให้เป็นกระแส นะฮะเพื่อให้เป็นขวัญและกำลังใจกับพี่น้องชาวสวนกล้วยไม้นะครับเพราะว่าวงการกล้วยไม้ยังไม่มีไม้กระแสไม่มีอะไรที่ด่างที่มีราคาแพงเลยก็คาดหวังว่าตรงนี้นะฮะช่วยจุดกระแสแล้วเป็นกำลังใจที่ดีกับวงการกล้วยไม้นะครับ